ทั้งร้องนะครับแล้วก็คอนเสิร์ตนะจะมีคอนเสิร์ตจะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ เต้รับบอลได้เต้รับบอลแล้วส่งคืนมาลูกกำลังมา ออก ทีมงานเตะมุมนะครับโยกเตะมุมโยนยาวมาผ่านมาหน้าประตู ตันตับบอลได้ยิง ตี ตีน้อยได้บอลคืนบอลตีน้อยจับบอลได้อ้าวไปติดบี้ครับบี้มากับเคน ไผ่ครับ เคนเคนเคนมองบอลแล้วส่งให้อาดัมอาดัมส่งให้เคนเคนส่งให้อาดัมอาดัมโยนยิงโอ้โห ยิงหรือโยนยังไม่แน่ใจนะครับลูกนี้ ผู้รักษาประตู ปันนะครับ ส่งให้เลขหกหมายเลขส่งให้ปันปันจับบอลได้ ปันมองโยนยาวไปให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดครับก็ขออนุญาตนะครับทีมรวมดารานะครับทีมรวมดารา ทีมรวมดารานะครับของทีมตุมตามนะครับน้องตุมตามนะครับขออนุญาตใช้ทีมใช้ใช้คำพูดนี้ก็แล้วกันนะครับทีมรวมดาราของน้องตุมตามนะครับซึ่งมีประกอบด้วยก็ของเมนเฮลนะครับแล้วก็ของ KPN นะครับ ให้น้องตุมตามนี่เป็นหัวหน้าทีมเลยนะกันนะฮะให้เป็นหัวหน้านำไปเลยนะฮะวันนี้ ก็ขออนุญาตมามารับเสื้อครับมารับเสื้อนะฮะมารับเสื้อในการแข่งขันครับเป็นสีน้ำเงินนะครับขออนุญาตเลยครับมารับเสื้อเลยครับ ครับเชิญเลยครับนักกีฬาที่จะลงทำการแข่งขันนะครับทุกท่านนะฮะมารับเสื้อได้เลยนะครับ ถึงแล้วนะครับดวงตามเจ็ดนะครับเดอะสตาร์เจ็ดของเราก็มาแล้วซึ่งยืนอยู่ข้างหน้ากับผมเองนะครับ คาดว่าวันนี้น้องตูมตามจะนำทีมเนี่ยชนะ จะยิงสักกี่ลูกครับวันนี้จะพาทีมเนี่ยยิงยิงน้องๆเนี่ยประมาณสักกี่ลูกครับเพราะก่อนแต่เดี๋ยวนะครับก่อนน้องตอนตอนที่น้องตูมตามจะมาเนี่ยน้องๆบ้านปากเกร็ดนะเขาบอกไว้แล้วว่าจะยิงทั้งหมดเนี่ย ประมาณเข่งนึงฮะ
สิ่งหนึ่งเลยเหรอครับ
ครับผม
ก็
แข่งขันนะครับขออนุญาตมารับเสื้อได้เลยนะครับ
ไต้ฝุ่นหน้าดำอ่ะ ไม่ดำ
จะทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ นักกีฬาทั้งหมดแถวเลยครับ
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บ